นี่ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องฮังเลไข่บวมกันดีกว่า ดู อันนี้ก็คือไข่บวมใหญ่มาก อ๋อ เดี๋ยวก่อนลูก เห็นนะ ก็ฮังก็ยังดีกับอีแม่อยู่ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือเป็นอาการติดสัดนั่นเอง ก็คือฮังเลก็เป็นตัวผู้ก็จะมีอาการไข่บวมแบบนี้ ถ้าถามความรู้เราเรื่องตัวอื่นเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราก็คือเลี้ยงแล้วก็สังเกตฮังเลตัวเดียว บางตัวก็ดุจับไม่ได้ เจ้าของจับไม่ได้เลยก็มี แต่ฮังเลนี่ก็คือยังเล่นกับอีแม่จับกับอีแม่ได้อยู่ ถ้าอยู่กันสองคนในบ้านไม่เป็นไร ถ้ามีแขกเข้ามายิ่งโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงนี่นะไม่ได้เลยนะครับลูก ฮังก็จะแบบหน้ามืดตะกุยกงทันทีนี่แล้วก็จำด้วยนะ ก็คือครั้งหนึ่งตอนนั้นที่ฮังเลเคยกัดอ่ะ เดี๋ยวให้ดูแผลเป็นก่อนนี่ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ก็คือว่าตอนนั้นคือมีเพื่อนผู้หญิงมา แล้วเราก็ไม่รู้คือเป็นปีแรกที่ฮังเลติดสัด แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะโหดร้ายอะไรขนาดนี้ จริงๆฮังเลไม่ได้จะกัดอีแม่ ฮังเลจะกัดเพื่อนอีแม่ แล้วก็ตอนนั้นฮังเลหน้ามืดก็ให้เพื่อนวิ่งล่อฮังเลอย่างนี้ไง แล้วก็ฉลาด ก็เลยวิ่งไล่กัดเพื่อนแบบหน้ามืดมาก ก็เลยว่าดึงตัวฮังเลไม่ทัน ก็เลยยกขาขึ้นมา เพราะว่าคือฮังเลหน้ามืดแบบไม่ฟังกระโดดเข้าหาเพื่อน พอดียกขาขึ้นมามากันเพื่อนอย่างเงี้ย ฮังก็เลยซัดขาอีแม่ซะ เป็นรูเบ้อเร่อเลย เท่าที่เราสังเกตนะ ฮังเลเนี่ยจะติดสัดปีละครั้ง ก็คือช่วงเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยแหละ ก็จะมีอาการไข่บวม แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้จะค่อนข้างสงบลง ไม่เป็นบ้ามาก เพราะว่าปีแรกนี่คือจับไม่ได้เลยนะ ใส่กรงไปเดือนแม้แต่เราก็จับไม่ได้เหมือนกัน ต้องให้อยู่ในห้องสงบสงบเอาผ้ามาคลุมให้เห็นคนอื่นไม่ได้ มีผู้หญิงไม่ได้เลย ถามว่าทำไมไม่หาเมียให้ฮังเลก็คือว่ามันไม่ได้ง่ายที่จะบอกว่าเอาตัวเมียมาให้แล้วฮังเลจะชอบ ก็คือว่าถึงไม่ได้แบบมาเป็นเมียก็เถอะ มาอยู่ด้วยกันเองเนี่ยกระรอกก็มีความแบบเข้ากันยากอยู่แล้ว ไม่รู้จะเข้ากันได้หรือเปล่า เคยมีของน้องก็คือเป็นตัวเมียฮังเลก็ไม่โอเคนะ แล้วบางทีก็คือยิ่งได้กลิ่นตัวเมียหรือกลิ่นผู้หญิงอย่างเงี้ย ก็จะแบบมีเขาเรียกอะไร มีฟีโรโมนทำให้ฮังเลบ้าคลั่ง แต่บางตัวเขาก็สงบเสงี่ยมดีนะเขาก็ไม่เป็นไร อะไรละอ้วนอ้วนจะไปไหน มาคุยกันก่อนนี่คุยเรื่องอ้วนไข่โตก่อน จริงๆก็คือปกติโดยสัญชาตญาณถ้าอยู่บ้านเนี่ยจะไม่ เขาเรียกอะไรเวลามีแขกมาหังจะไม่ค่อยชอบอยู่แล้วก็คือจะกัดกรง แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็คือออกไปข้างนอกปกติฮังก็จะไม่กัดใคร หรือว่านอกจากจะมีคนไปแบบ ไปล้างอย่างเงี้ย ขัดใจไปละ อะไรล่ะนางอ้วน ไปแล้ว เข้าห้องนอน ก็คือขัดใจหรืออะไรเงี้ยแต่เมื่อวานนี้คืองงมากเลยก็คือว่า เดินเดินไปไม่มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นอยู่ๆก็ไปงับขาเขาเฉยเลยแต่โชคดีว่าคือแบบเข้าไม่เยอะเข้านิดหน่อย ก็ไม่นิดนะก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าแบบถักๆยังไม่ได้เพราะฟันยาวๆอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ได้ฝังลงไปข้างใน นี่ก็คือความน่ากลัว บางตัวนี่ก็คือดุมากถึงขั้นเจ้าของ จับไม่ได้ก็คือพาไปตัดไข่ ก็จะมีอาการดีขึ้นบ้างนิดหนึ่ง แต่อันนี้ก็คือถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่ในบ้านอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดออกไปข้างนอก ไปทำงานมาหลายๆวันแล้วก็คือกลับมาอย่างเงี้ยก็ ถ้าจะจับเลยไม่ได้นะก็ต้องดูนิดนึงเพราะว่าต้องดูสายตาว่าตาขวางไหมอะไรไหม ไปนู่นเดี๋ยวไปตามฮังเลก่อนในห้องน้ำละ ไปแล้วอาการก็ประมาณนี้นะคะมาเล่าให้ฟัง